ผมก็จะมาทำคลิป Elsu ยิง 100% นะครับ รับรองครับ 100% ของจริงแน่นอน นี่เข้ามาสู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วผมจะโชว์ความสามารถของ Elsu 100% 100% นี่ครับ 100% ไหม นี่ 100% นี่โดนนะครับเนี่ยแต่มันอยู่ในพุ่มมันเลยไม่เห็น เฮ้ยเนี่ยครับ นี่บอกเลยว่ามันทุกดอก เฮ้ยลืมไปว่าซิปมันหิวเลือดได้
กับ skill ของซิปนะครับ เวลามันอมมันจะฮิวเลือดได้นะครับ
ผมก็ต้องไปรีฟ้า มาเลย มา เรามากลับมาฟาร์มเราให้บัฟฟ้ากลับมาเกิด เป็นแค่นั้นแหละ โดนน่ะโดนกระสุนมันหายไปว่าโดน ทำอะไรอะ
ดูแล้วซิปเวลาวิ่งมันก็เหมือนหมาเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิดเดียวเอง
จะไปไหนจ้าเจ้าหมาน้อยแตกไปดีไอ้หมาน้อยเอากระตายยังโดน
Double kill เฮ้ย
แตกสอง
ชิบหาย โอ้ไม่โดน ชิบหายว่า เก็บไปก่อน
ที่ทาร่ามาช่วยหน่อยทาร่าไปเลยนะครับทาร่าก็มาช่วยเรานะครับตอนนี้
ก่อนโอ้มันยังยิงแม่นกว่าผมอีกขนาดกระสุนมันยาวขนาดนั้นนะ
โอ้มันยิงแม่นกับผมเลย
มาสวัสดีเพื่อน โดน ไม่โดน
สลิม มาไม่ค่อยจะโดดเลยนะครับสลิม
พอสมุนเงียบแล้ว
แม่นนะผมไหมครับสลิมอ่ะ ผม 100% ไปโดนไปสิโอ้โหไม่ตายโอ้โหดีจริงๆเดี๋ยวผมจะโชว์สติปโหดนะครับ
ตกไม่แตก โอเคนะ
แตกสวย
ทำไมโหดจังครับพี่ น่าตกใจนะ น้องก็ไม่น่าตกใจนะครับ เอลสุที่กินกัด ผมบอกเลยนะครับผมเคยหนึ่งหนึ่งกับโองิตมาแล้วนะครับโองิตก็ยังชนะผมอะครับคิดดูนะครับกินกัดของผมนี้ สู้ไปเจอครับ นี่ชนะ
อย่าให้ผมต้องหนึ่งกับใครนะครับ
ไม่น่าหวัง
ไม่มีใครเคยแพ้ผมเลยสักคนนะครับบอกไว้เลย
กิจงานก็กระจอกกระจอกนะครับแบบชนะผมไป
กิจงานก็กระจอกกระจอกนะครับ มันเคยหนึ่งหนึ่งกับผมมาแล้วครับผมโดนคิวไป50ตัวนะครับโคตรกระจอกเลยครับ
50-0 ผมโดนคิวไว้ตั้ง50ตัว
อยากไปซี่กระต่ายน้อย เฮ้ยดีเจนุ้ยตามผมมาไม่ดีเจนุ้ยเฮ้ยตามมาสิแน่จริงอ่ะไอ้ดีเจนุ้ยโง่
นี่นะครับผมวิ่งหนีมาสุดแรง
เฮ้ยดีเจนุ้ยมันฟาร์มอยู่อ่ะ
ไม่ให้ใครวิ่งตามผมทันหรอกนะ
ทำอะไรสักอย่างแล้ว ออกไปแล้วอ่ะไม่ทันอ่ะ 100% ผมไม่ได้โชว์เลยอ่ะ
รู้สึกไม่ไหวแล้ว
เจนุ้ยเอ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง มันเห็น เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวนี้มัน เนี่ยโอ้ยกูแตก ไม่น่ารอด คิดจะดึงผมเหรอ ไอ้น้องบอกอีกแล้วอ่ะ ทำคลิปElsu 100%หรือ0%มาเนี่ย เฮ้ ผมจะถ่วงเวลาให้นะครับแต่คลิปมันน้อย
คราวนี้ผมจะไม่พลาด 100% แน่นอนโอ้โหอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมผมไม่เคยยิงโดนเลยอ่ะเฮ้ยตุ้มแตกไปดิ
เฮ้ย โดนแต่นะเพื่อนนะ
อะไรวะ สิบ หมาบินได้เนี่ย หมามีปีกนะครับสิบเป็นหมามีปีกในดินแดนอบิสเซล
คลิปนี้มันจบเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย
ยิงไป นี่ขู่ครับไม่ได้ตั้งใจครับ
นี่ผมอาจจะไม่ต้องตัดเลยนะเนี่ย
ช็อตเมื่อกี้ครับ ผมไม่อยากทำร้ายดีเจนุ้ยครับผมเป็น FC ดีเจนุ้ยไงครับ
ผมไม่ตีป้อม อยากให้เกมมันยื้อ ให้โอกาสน้องๆเข้าไปบ้าง ยิงก็ไม่โดน ผมเจอไก่แน่เลยอยากเจอคนโหดบ้าง ยังในมันไก่เหรอเนี่ย ผมรู้ว่าฝีมือผมระดับไหนอะผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าผมต้องสุ่มมาเจอคน
สุ่มไปเจอแรงมันโหอ่ะ
ระดับไหน น่าจะ
ผม
ยากมาก
ไม่ใช่แรงมันนะ
ที่ผมสู้ได้ขนาดนี้อะ
ต้องกับมันที่ท่านดี
ไม่ได้
ผมยิงไปตุ้มไม่โดน
เนี่ยผม ยิงแค่โง่ๆยิงไม่โดนเลย
ไม่คิดว่าโดนสิ
จะเหลืออะไรเลย เฮ้ยโรมมิ่งยังมีเวลมากกว่าผมอีก เล่นเออสูเป็นเหมือนกันนะ อย่าด่าผมเลย ที่ผมยิงโดนนะมันก็เลยเลื่อนรถไปเพราะนั้นก็ไม่ได้คิวหรอก ยิงยกย่อครับ ไม่ใช่เอสุตันอะไม่น่าทำคลิปอะไรโง่ๆอย่างนี้เลย ชิบหายมาจากฟักเกอร์โอ้โหสเต็ประดับ pro player นี่คือเป็น carry ที่ผมชอบมากสุดแล้ว โดนเข้าไปไอ้น้อง จับผมทีอะผมจับ จับผมที ทักทาย ก็ไม่เปิดตัว หนาตกใจ เรื่องไม่เกิดนะว่าสุดที่หนึ่งเขายิงแม่นขนาดไหน ไม่กล้าท้าใครเขามั่ว ชิเก้า ยืดมาแล้ว ทำอะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว เอ้ยอยากบวกเหรอ ร่างกายจะกลายเป็นทัศนะ แตกไปสิเพื่อน ผมจะยื้อคลิปให้มันยาวให้ก่อน <coughs> ไม่ว่าคลิปจะสั้นเพียงใด ปั๊บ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  เมื่อกี้ผมก็ตัดให้ ผมไม่มี ผมบวกผมก็ชนะอยู่ดี ผมอยากได้ช็อตที่ แค่นั้นแหละ อยากให้คลิปประมาณนะ 10 นาทีจะถึงนี้ผมให้ประมาณนั้นก็พอแล้ว ตัดคลิปทีผมตัดมั่วตัวนะครับ คลิปเหลือไม่กี่นาที จริงๆเนี่ยก็ โดนไปสิเพื่อน เฮ้ยโดน โอ้โห ยอดเลย มองคนนะครับเราดาวผมก็ด่าเลยครับพัฒนาในการทำคลิปอะไรต่อไปในอนาคตนะครับ อย่าเพิ่งจบสิเพื่อนขอคลิปมันยาวหน่อย อยากได้คลิปยาว ยิงก่อนเลยดิ โคตรแม่น 100% ไหมล่ะ เก็บไปหนึ่งนะครับ คนก็ไม่ได้ตั้งใจ สำหรับคลิปนี้ก็จบแบบสวยๆเฮ้ย no no ไงละ รีบจบทำไมนะเนี่ยคลิปกูแค่11 นาทีอยู่เลย แต่ก็เหลือแค่5 นาทีประมาณนั้นแหละ ก็รีบินได้ MVP 35% กดไลค์กดไลค์แล้วเพื่อน ไม่อะไรให้เกิด ไหนก็ไหนๆครับอะ ไม่มีที่เราทดสอบนะครับแบบติดตาม นะโอเค ที่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีสงสารนะครับตอนนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ทำอะไรก็ตอบเลยครับ ได้หมดครับยกเว้นคลิปสุ่มนะครับผมไม่มีตังค์ ถ้าเกิดถึง1,000 subscribe เมื่อไรผมก็อาจจะทำคลิปสุ่มได้ ต้อง1,500เครื่อง ก็ อนาคตนะครับสำหรับเจอคลิปสุ่มแต่ผมว่าไม่น่ามีหรอก